จัดจัดจัดไปเสียไม่ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
หวยซองประจำงวดวันที่
งวด
สิบหก มีนาคมนะจ๊ะ กลับมากันอีกแล้วกับอาจารย์เงกแล้วก็อาจารย์งอ
ใช่แล้วค่ะ ก็สวัสดีอีกเช่นเคยนะคะ ก็ไม่ได้เจอได้เจอกันมาแป๊บหนึ่ง แล้วก็กลับมาเจอกันอีก แต่จะจะบอกว่าความฝันอาจารย์งอมาแล้วนะจ๊ะ ฝันสดๆเมื่อคืนก่อน
อ่ะ ไม่รีรอเข้าฝันเลยดีกว่า
ใช่ ฝันสดๆเมื่อคืนก่อนมาอัดคลิปเลยนะคะ ก็ฝันเกี่ยวกับ เราไปเจอเด็กคนนึงนอนอยู่นี่แหละ ก็แบบเป็นลูกใครสักคนที่เรารู้จักแต่ในฝันจำไม่ได้ ก็เลยแบบว่าโอ้เห็นด้วยความน่ารักก็เลยแบบอุ้มอุ้มมาเล่น
อืม
อุ้มมามานอนด้วยอะไรอย่างเงี้ย ในฝันเหมือนเป็นเหมือนเป็นเด็กผู้ชายเนาะ
อืม
เป็นเด็กผู้ชายที่หน้าตาคล้ายๆเด็กผู้หญิง เออ นั่นแหละก็มาอุ้มมากอดมาเล่นอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนแบบ <laughs> อยู่ จนเล่นไปเล่นมาอยู่เฉยๆน้องก็แบบตัวเล็กลงเล็กลงเหลือเท่านิ้วก้อย
อืม
เออ แล้วจากนั้นเราก็ตื่นขึ้นมาเลย
อืม
เออ นั่นแหละ ก็ลองไปดูว่าอยากตีเป็นเลขอะไรกันนะคะ
อ่า
อ่าแล้วทีนี้อ่ะเรามาดูบนกระดานกันดีกว่า มีเลขอะไรบ้างคะ
ตัวแรกเลยเลขหกจ้า ก็จะมี
หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า แล้วก็หกเก้า
ค่ะมาที่เลขห้านะคะก็มีห้าแปดห้าสามห้าเก้าห้าเจ็ด
ส่วนเลขเจ็ดก็มีเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดแปด
ค่ะส่วนเลขสี่นะคะก็จะมีสี่สองสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่สามแล้วก็สี่หนึ่ง
ส่วนเลขเก้าก็จะมีเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็เก้าสี่จ้ะ
จ้ะเก้าค่ายอาจจะเขียนหลุดออกไปนิดนึง อ่ะ ไม่เยอะเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาจับคู่เหมือนกันดีกว่าว่ามีเลขไหนที่เหมือนกันบ้าง มาที่เลขหกก็จะมี
หกเก้า
หกเก้ากับเก้าหกค่ะ
อืม
เลขเลขห้า
ก็มีห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ห้าเก้า เก้าห้า
ห้าเก้าเก้าห้าลงแล้ว
วงแล้วอืม
เจ็ด
เจ็ดสี่ สี่เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดลงไปแล้ว
สี่เก้า เก้าสี่
อ่านี่
เก้าสี่
เก้าสี่ด้วย
โอเค
โอเค เฮ้ย นิดเดียวเองนะเนี่ย
เออ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ตัว
อืม
สิบเอ็ด ตัว นิดเดียว เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ
สิบเอ็ดที่ไหนสิบสอง
เอ้ย สิบสองเหรอ
ใช่
อ่ะ นับผิดซะแล้ว อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันว่า ชุดสรุปของเราจะมีอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะ
โอเคจ้า
อ่ะ และนี่ก็คือชุดสรุปของเรานะคะ
ชุดสรุป
ก็จะมี หก ก็คือ หก เก้า ห้า มี ห้า เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด ก็คือมี เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า ส่วน สี่ ก็มีแค่ สี่ เก้า ชุดสรุปเราน้อยมากเลย
ใช่ มีแค่หกตัวเอง
ใช่ เออ ใครอยากซื้อหมดนี่ก็ ก็ย่อมได้นะคะ แต่ระวังระวังเลยค่ะอาจารย์เงก
อืม
ระวังมากเพราะว่าที่ผ่านมาหลายๆงวดนี้ยังไม่มีเลขเบิ้ลออกเลย
ใช่
เออ ต้องระวังนะคะเลขเบิ้ล
เนี่ยแล้วเลิกเบิ้ลเลขเบิ้ลเยอะด้วยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อ่ะ ต้องระวังเลขเบิ้ลเดี๋ยว อ่า อันนี้อาจารย์แอดปากกาดำฝากมานะคะ ระวัง เลขเบิ้ล โอ้เขียนสวยมากเลยนะคะ มี ห้าห้า
สองสอง
สองสอง
สามสามแปดแปด
สามสาม แปดแปด อันนี้ที่ต้องระวังเผื่องวดนี้เลขเบิ้ลมา เพราะว่า ผ่านมาหลายหลากหลายงวดเลขเบิ้ลยังไม่ได้ออกเลย
อืม
เออ อันนี้น่าสนใจ น่าสนใจนะคะ ส่วนหกกับเก้า อันนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าหกกับเก้าคือเลขเดียวกัน
เป็นเลขเดียวกัน
อันนี้ก็ต้องลองไปสลับจับคู่เหมือนดูว่า อ่ะ เจ็ดเก้า เจ็ดหก ห้าเก้า ห้าหก อะไรอย่างนี้ไหม อันนี้ก็ต้องไปดูกันนะคะ สี่เก้าด้วย อ่ะ สี่เก้า สี่หก ลองดู แล้วก็เลขเบิ้ลเลขเหมือนนะคะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ส่วนใครกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะ ก็เดี๋ยวแอดปากกาดำจะส่ง หลังไมค์ไปให้อีกเช่นเคยนะคะ
อืม
ใครส่งมาเยอะก็ยิ่งมีสิทธิ์เยอะเหมือนเดิม
ใช
งวด่นี้เรายังไม่ได้มีอะไรมาแจก แต่ว่าก็อย่าลืมขอแค่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เยอะๆเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นหวยซองของแท้แน่นอนนะคะ อาจารย์เยก กับอาจารย์งอวันนี้ขอมาอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิม แต่ว่าถามว่าแอดปากกาดำยังอยู่กับเราไหมก็ยังอยู่เหมือนเดิม ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ตัวเลขมีไม่เยอะนะคะ ทั้งเลขเบิ้ลแล้วก็เลขนี้ถ้าใครอยากเหมาทั้งหมดก็ลองไปจับจ่ายไปซื้อกันดูนะคะ แต่เน้นย้ำว่าต้องซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแค่นั้นนะคะ และนอกจากนี้ก็อย่าลืมไปตามอาจารย์ลักษณ์เลขเด็ดแล้วก็อาจารย์แมนด้วยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้ว พบกันใหม่งวดหน้าจะมีอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีก ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า